ครับผมสวัสดีนะครับผมทุกๆคนนะครับชาวปทุมธานีนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมที่ชมอยู่ทางไลฟ์สดด้วย แล้วก็ที่เป็นประชาชนที่มาอยู่ในงานณวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าขออนุญาตเป็นทางการนิดนึงนะครับผมสวัสดีครับผม Saint Suppapong นะครับขออนุญาตดำเนินรายการในการนำสู่นะครับพลุและโชว์เทิดพระเกียรติในวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมในนามของนะครับจังหวัดปทุมธานีและคณะกรรมการนะครับจัดงานสายน้ำแห่งความภักดีนะครับผมซึ่งงานแข่งเรือยาวประเพณีนะครับถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประจำปี สองห้าหกแปด นะครับผมต้องบอกเลยว่าปีนี้นะครับเป็นปีงานแข่งขันเรือยาวเนี่ยที่ชิงถ้วยพระราชทานนะครับผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งตลอดทั้งวันนะครับตลอดทั้งสามวันเองนะครับเรียกได้ว่าสร้างความสามัคคีนะครับสร้างความสุขรอยยิ้มนะครับมากมายเลยนะครับผมเพราะในความงดงามนะครับทั้งประเพณีศรัทธาและความจงรักภักดีนะครับซึ่งในงานวันนี้นะครับจะเกิดการร่วมมือกันนะครับของประชาชนเรียกว่าทุกหมู่เหล่าเลยนะครับของชาวเรือนะครับทุกสังกัดรวมถึงจิตอาสานะครับที่มีหัวใจงดงามวันนี้ทั้งนะครับริ้วเรือทุกฝีพายนะครับเราได้เห็นกันวันนี้โหสนุกกันมากๆแถมได้เห็นรางวัลเมื่อกี้ไปแล้วนะครับที่มอบกันเรียกว่าสดๆเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ประเพณีนะครับที่สืบทอดนะครับกันมาอย่างยาวนานของชาวปทุมธานีนะครับการแข่งขันในปีนี้นะครับเรียกว่างดงามจริงๆนะครับเป็นถ้วยพระราชทานอย่างที่ผมบอกไปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับผมซึ่งเนี่ยครับนับถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับอย่างมากนะครับของชาวปทุมธานีของพวกเรานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับแน่นอนว่าทุกท่านนะครับจะได้ชมโชว์นะครับเทิดพระเกียรตินะครับผมเดี๋ยวจะขอให้ทุกท่านเนี่ยเรียกว่ามาร่วมชมกันเป็นโชว์เทิดพระเกียรตินะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระพระราชชนนีพระพันปีหลวงซึ่งโชว์ในวันนี้นะครับเป็นโชว์สายน้ำแห่งความภักดีนะครับที่มีความสวยงามซึ่งวันนี้นะครับมีพลุอันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอยเชื่อว่าได้รับชมกันแน่นอนนะครับผมซึ่งโชว์ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าจากโรงเรียนสามโคกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวรับชมความยิ่งใหญ่นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ